สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการสปอร์ตโฟกัสประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2563 วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์การแข่งขันเกมอุ่นเครื่องนะครับ นัดพิเศษของทีมชาติไทยครับ ที่จะพบกับทีมไทยลีกออลสตาร์นะครับ ก็โดยจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ครับ ในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ โดยจะแข่งขันกันในเวลา 16 นาฬิกานะครับ ก็มาดูที่ขุนกำลังของนักเตะทั้ง 2 ทีมกันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีใครกันบ้าง เริ่มต้นที่ทีมชาติไทยนะครับ ก็ชุดนี้ก็ถือว่าไม่ฟูลทีมมากนะครับ โดยจะขาดนักเตะ ตัวหลักๆของทีมจากสิงห์เชียงราย แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ที่มีคิวการแข่งขันไทยลีกนัดตกค้างรวมไปถึงการแข่งขันล่วงหน้าของทีมสิงห์เชียงรายครับ ที่จะมีโปรแกรมไปลุยศึก AFC Champions League นะครับ ก็เลยต้องทำให้ขยับมาเตะกันก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีนักเตะหลายคนอยู่นะครับ ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถอนตัวออกจากชุดนี้ไปแล้วต้องเรียกคนอื่นเข้ามาทดแทนนะครับ แต่ชุดนี้ก็ยังมีนักเตะ ถือว่า แข็งแกร่งพอสมควรครับ ที่นำทีมมาโดยสารัชอยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์มานูเอลทอมเบีย ทิสตองโด แล้วก็ฟิลิปโรเลอร์นะครับ มาผนึกกำลังกับดาวรุ่งที่เพิ่งติดทีมชาติไทยครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับ สิทธิโชคภาโส ธนชัยหนูราช แล้วก็ฉัตรมงคลเรือง ธนโรจน์นะครับ ขณะทีมไทยลีกออลสตาร์ที่ได้มาโน่โพกิ้งนะครับ อดีตเฮดโค้ชของทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยมาคุมทีมในนัดนี้ก็ได้เรียกนักเตะในไทยลีกที่ถือว่ามีประสิทธิภาพหลายคนนะครับ มาอย่างเป็นจอห์นบักโจครับ วิลเลียมเอลิเก้ เลอันโดอัฟซัมเซานะครับ ดาแกนบอสโควิด รวมไปถึงมิซุรุมารุโอกะนะครับ และก็ยังมีนักเตะทีมชาตินักเตะไทยนะครับของ ไทยลีกที่ได้มาอยู่ในทีมไทยลีกออลสตาร์ด้วยนะครับ อย่างเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ ชาววัฒน์วีรชาติ สหรัฐ สนธิสวัสดิ์ แล้วก็กำพลปฐมอัฐกุลนะครับ ก็ ชุดนี้ก็จะมาดวลกับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับ เริ่มต้นที่ทีมชาติไทยครับ ก็ระหว่างการซ้อมเนี่ยก็ไม่มีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บครับผ่านมา 2 วัน แต่นิชิโนะก็กำชับครับว่าให้นักเตะชุดนี้เล่นกันด้วยทีมเวิร์คครับ และแข่ง เล่นกันด้วยทีมเวิร์คที่มีความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็จะเป็นการทดสอบในเกมรับของทีมชาติไทยด้วยครับ เพราะว่าแนวรุกของไทยลีกออลสตาร์เนี่ยค่อนข้างอันตรายในทุกตำแหน่งเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเกม รับของอากิระนิชิโนะเนี่ยที่เรียกเซนเตอร์แบ็กอาชีพมาจริงๆเนี่ยมีเพียง2รายเท่านั้นนะครับสำหรับเกมสำหรับชุดนี้นะครับโดยมีมานูเอลทอมเบียครับเซนเตอร์แบ็กจากทูแบงคอกกับปวีตันตะเตมีครับเซนเตอร์แบ็กจากราชบุรีแต่ก็ยังมีนักเตะอย่าง ทิตวีครับอักษรศรีที่เล่นเซนเตอร์แบ็กได้นะครับแต่จริงๆแล้วเล่นได้ทั้งแบ็กขวาแล้วก็เซนเตอร์แบ็กครับสำหรับทิตวีก็ถือว่า มีเพียง3รายเท่านั้นครับที่พอเล่นได้ รวมไปถึงแบ็กซ้ายครับที่ถือว่าเป็นแข้งหน้าใหม่เลยสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเกียรติศักดิ์เจียมอุดมกับฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับดาวเตะวัย 18 ปีครับจากชลบุรี FC ก็ต้องดูครับว่าจะพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับ2รายนี้ เราขยับมาที่แดนกลางครับของทีมชาติไทยเนี่ยที่แม้จะไม่ฟูลทีมนะครับ แต่นักชื่อชั้นนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเขี้ยวเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรหรือพีระดลฉ่ำรัศมีเนี่ยชื่อชั้นในไทยลีกเนี่ยก็ถือว่า แข็งพอสมควรครับสำหรับที่เอ่ยมานะครับ และแดนหน้าครับที่ดูแล้วว่าเป็นเลือดใหม่จริงๆเลยนะครับของทีมชาติไทยชุดนี้ครับแต่ก็จะมีนักเตะบางคนครับที่เราได้ยินแล้วจะคุ้นหูกันพอสมควรครับอย่างสิทธิโชคภาโสกับเจนลบสำเภาดีที่จะได้ยินชื่อบ่อยๆในชุดเล็กอย่าง U19 หรือ U23 นะครับ ส่วนดาวยิงที่น่าจับตามองของชุดนี้นะครับเป็นณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับเป็นดาวยิงวัย 23 ปีจากทูแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำผลงานและยึดตัวหลักของทูแบงคอกในศึกไทยลีกได้ครับในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องดูครับว่าณัฐวุฒิเนี่ยจะทำผลงานได้เข้าตานิชิโนะมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับการลงเล่นให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ส่วนทัพของไทยลีกออลสตาร์นะครับมาโน่โพกิ้งเนี่ยก็ย้ำมาตั้งแต่ช่วงต้นครับว่า จะแบ่งเป็น2ชุดอาจจะเป็นครึ่งละชุดครับโดยจะเพื่อป้องกันไม่ให้นักเตะได้รับบาดเจ็บในการกลับไปเล่นในไทยลีกกับสโมสรต้นสังกัดนะครับ แต่ดูแล้วแนวรุกแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะส่งใครลงมาชุดไหนครับ ก็จี๊ดจ๊าดพอสมควรและคงเป็น ตัวสร้างความอันตรายให้กับทีมชาติไทยได้ทุกคนเลยทีเดียวครับสำหรับแนวรุกของไทยลีกออลสตาร์นะครับ แต่ก็ยังเชื่อครับว่านัดนี้เนี่ยไทยลีกออลสตาร์คงไม่ใส่กันเต็มร้อยเหมือนที่เล่นในไทยลีกอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บด้วยและ ที่สำคัญเนี่ย ถ้าบาดเจ็บไปเนี่ยแล้วตลาดนักเตะรอบ2ที่จะเปิดเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อตัวนักเตะได้ในการต้องย้ายทีมหรือโดนยกเลิกสัญญาช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเปิดนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับยังเชื่อว่าก็คงไม่อ่อยให้ทีมชาติไทยได้ถลุงอย่างแน่นอนครับสำหรับไทยลีกออลสตาร์ก็ต้องเล่นไปตามเกมครับยิงได้ก็ต้องยิงครับอะไรทำนองอย่างนี้ครับแต่จังหวะ 50-50 อาจจะไม่มีบวกกันได้เห็นมากนักนะครับ แต่ดูจากเนี่ยที่ดูจากขุนกำลังของไทยลีกออลสตาร์แล้วเนี่ยรวมถึงทีมชาติไทยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีของดาวรุ่งของทีมชาติไทยครับที่ได้ขึ้นมาโชว์ฝีเท้าให้นิชิโนะได้เห็นและได้ดวลกับแข้งที่มีศักยภาพมากในไทยลีกเลยนะครับก็ต้องดูครับว่านักเตะทีมชาติไทยดาวรุ่งเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยจะทำผลงานได้มากน้อยแค่ไหนและถ้าหาก ทำได้ดีชุดนี้นะครับทำผลงานได้ดีชนะไทยลีกออลสตาร์ได้เนี่ย ก็ถือว่าในอาเซียนเนี่ยไม่ต้องกลัวใครครับชุดนี้สามารถนำไปเล่นได้ในซูซูกิครับได้เลยก็ว่าได้ครับชุดนี้ถ้าผ่าน ทีมไทยลีกออลสตาร์ไปได้นะครับแต่นัดนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เชื่อว่าสกอร์ของเกมนัดพิเศษเนี่ยจะจบลงอย่างมิตรภาพครับและขอฟันธงว่าทั้ง2ทีมเนี่ยจะเสมอกันไปครับแต่จะมีสกอร์ให้เห็นอย่างแน่นอนครับ แต่คุณผู้ชมครับมีความคิดเห็นยังไงกับคู่นี้กันบ้างนะครับ สำหรับรายการสปอร์ตโฟกัสก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับทุกวันพุธและก็วันศุกร์สำหรับในวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.